สวัสดีครับ มาดูเมล็ดผักหวานป่า ที่เพาะไว้ อายุ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ลองดูตัวนี้ ปึ๊บอ๋ออ๋ออ๋อ มันจะมีสองราก ตัวนี้สองราก ลองดูรากเดียว ว้าว ประมาณนี้ อีกสักต้นหนึ่ง ประมาณนี้ อืม เจ็ดสี่ยี่สิบแปด ถ้าสัปดาห์หน้าก็จะเป็นยี่สิบแปดวัน ยี่สิบแปดวันนี้ คาดว่า คาดว่าอะไรครับ คาดว่ารากของเขาเนี่ย จะเริ่มมีรากฝอยอย่างนี้ มีรากฝอยตัวนี้ มีรากฝอยเล็กๆ จะเริ่ม จะเริ่มมีรากฝอย ขณะที่รากแก้วก็ยังหยั่งลงไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็ พร้อมมากสำหรับการปลูกนะครับ อืม อาทิตย์หน้าน่าจะคงถ้าชำ อ่า เอาลงถุง ถุงชำไม่หมดก็คงจะต้องปลูกให้หมดนะครับ มีแต่รุ่นแบบ อันนี้มากละ รากยาวมากละ นี่ อืม สวยงาม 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 รากอวบดีมาก รากอวบดีมาก รากใหญ่ด้วย แสดงว่าเม็ดเมล็ดแข็งแรงมาก เมล็ด ดีมาก คุณภาพดี นะครับ อย่างนี้โตเร็ว แต่ว่าการปลูกก็ต้องมีไม้พี่เลี้ยง ปลูกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เฉพาะผักหวาน ปลูกเฉพาะผักหวานยังไงก็โตช้าครับ แต่ถ้ามีพี่เลี้ยงประกอบด้วยนี่ก็ โตเร็ว อันนี้แล้วผมดึงขึ้นมานี่ เดี๋ยวจะเอาไปลงถุง ถุงชำ ถุงเพาะขนาด อ่า สองจุดห้า นิ้วคูณ เก้า นิ้วนะครับ เม็ดไหนที่ ไม่งอกไม่อะไรก็ทิ้งหมด ว่าเดี๋ยวจะได้เพาะรุ่นใหม่ต่อไปนะครับ นี่นี่นี่มันอะไรเนี้ย เอ่อเริ่มมี เริ่มมีรากฝอย อย่างนี้เริ่มมีรากฝอย อืม หมายความว่ารากหาอาหารเริ่มเริ่มอันนี้แล้ว นะครับ มีแต่รุ่นนี่เลยคืบหนึ่ง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอาพวกนี้ไปลงถุงก่อน เอ่อบ้านสวนยินดีจะเพาะอีกประมาณประมาณสองรุ่นนะครับ หลังจากนั้นก็คงก็คงหมดนะครับ ท่านไหนสนใจที่จะ รับเมล็ดแบบแบบไปเพาะเองหรือจะรับแบบนี้แบบถั่วงอกอย่างนี้ก็ ทักมานะครับ ใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สาม หก เก้า ศูนย์ ห้า ก็ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ